สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 22 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากพระอาจารย์วัดป่านะคะ พี่น้องคะแล้วก็มี FC นะคะผู้ใจดีFC ท่านนี้เพิ่นติดตามพระอาจารย์เพิ่นมาโดยตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าบางเทื่อเลขสิหลุดสิหยังแน่นะคะเพิ่นก็ติดตามมาโดยตลอดมื้อนี้เพิ่นได้ โอนปัจจัยมาบอกว่าให้แอดซื้อน้ำกับซื้อกาแฟมาถวายพระอาจารย์ให้แน่ว่าซั่นพี่น้องมื้อนี้แอดซื้อมาแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะพร้อมกันกลับมาถามแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าล่ะค่ะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้ของพระอาจารย์วัดป่างวดมื้อวันที่1กันยายนค่ะแนวทางสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มากับแม่คือเก่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะนี่ล่ะ FC เพิ่นโอนเงินมาให้แอดนะคะแอดก็ซื้อ มาซื้อน้ำมากับซื้อกาแฟมาให้พระอาจารย์นะคะก็สิได้นำไปถวายพร้อมกันกับจะสิถามแนวทางมาฝากพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเฮาจังมาติดตามนะคะ ว่าพระอาจารย์เราสิได้แนวทางตัวใดค่ะพี่น้องคะ
เป็นอาทิตย์ไว้มื้อนึงก็ได้
ไปจ้ะ เนาะมันก็ตัด
กราบนมัสการค่ะ
ว่าละ
อ่าจะเป็นความ
พระอาจารย์ มาถามข้าวแนวทางคือเก่าล่ะค่ะพระอาจารย์
มาถามเข้าแนวทาง
ค่ะ
ได้ 44 กับ 86
44กับ86
44 กับ 86
44กับ86 86นี่6สิเป็น9ได้บ่คะพระอาจารย์
โอ้โห มันก็บ่แน่เด้ล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มันเคยเห็นมาอยู่เด้เป็น9เป็น6อยู่นี่6 เป็น9
ค่ะ
9เป็น6อยู่
อันแล้วค่ะ เดี๋ยวให้หน่อยเขียนก่อนนะคะ 44 44กับ86เฮ็ดมื้อวันพระบ่คะพระอาจารย์
เฮ็ดมื้อวันพระ
อ๋อค่ะ สิมีโค้งสุดท้ายบ่คะมันสิเหลืออีกพระหนึ่งเด้ค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิบอกอีกเที่ยนึง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิบอกอีกเที่ยนึง
ค่ะพระอาจารย์ 44กับ86แม่ก่อนเดี๋ยวสิไปเขียนอีกเทีนึง ฝันเป็นยังไงคะพระอาจารย์ฝันดีบ่คะ
มันก็ ฝันบ่ได้ฝันทางนี้เด้อ บ่ได้ฝันทางอันเลขนี้มันนั่งเอาอย่างเดียวเลย
เออค่ะพระอาจารย์
นั่งเอา เพ่งเอาทางกระแสเทียนรถสิ
ค่ะ ค่ะ
น้ำทางน้ำเที่ยงรถ
อืม
มันได้44กับ86นะ
44กับ86
แต่ว่าเลข44นี่งามเลขงาม
ค่ะ
มันออกมาตัวงามพร้อม
แต่ว่าสัญจรด้วยค่ะพระอาจารย์101นะคะ
แม่นได้ยินเขาเจ้าวางสัญจร
ค่ะ
ถ้าว่ามัน4 4 4 8กับ86
ค่ะ
ถ้าว่า4กับ8นี่4กับ8วันอยู่แล้วว่ามัน8แล้วสิมา
โอ้ว่ามัน8พุ่นติค่ะพระอาจารย์
มัก8แห้งพุ่นเนาะ
ค่ะค่ะ
มัก8
ค่ะ44กับ86เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีบ่หลายตัวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาถามพระอาจารย์อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
มาถามอีกทีนึงแล้วสิบอก
ค่ะได้ค่ะ อันนี้ก็ FC ผู้เก่าล่ะค่ะเพิ่นโอนปัจจัยมาว่าซื้อน้ำกับซื้อกาแฟมา ถวายพระอาจารย์ให้แหน่เด้อว่าซั่น ค่ะมื้อนี้ซื้อมาแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ติดตามประจำล่ะ <laughs> เอามื้อนี้บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะพระอาจารย์
บ่มี <laughs> บ่มีหยังหลายดอก
อันคือเทียนสองดอกนี่ดอกหนึงออก44ดอกหนึงออก8
แม่นแม่น
86
แม่น จั่งซั้นล่ะมันออกซั้นล่ะ
โอ้
เดี๋ยวดอกหนึ่งมันเป็น44อีกดอกหนึ่งเป็น86
ค่ะ
มันออกมาจั่งซั้น
44กับ86ไม่ย่ายนั่นหูพึ่งแล้ว <laughs> ค่ะ
ว่ามักแต่ว่าคิดว่า8ดอกไป8สิมาเนี่ย
ค่ะ
มัก8มัก8แฮง
อืมค่ะ
ถ้าเป็น8ถ้ามันว่า8มาอีกนี่ใส่ว่า86
ค่ะ
86
ค่ะ อันทางของอัน โยมแม่ของพระอาจารย์นี่เพิ่น ได้ตัวใดแล้วไปคะ
บ่เพิ่นทันได้ได้อยู่
เพิ่นทันได้ได้
ใกล้ๆมื้อเพิ่นจั่งอันนี้เพิ่นทันได้ว่าจั่งใดอยู่
อืม ค่ะท่านวางได้ เบิ่งหนึ่งเพิ่นหมานบ่ล่ะคะพระอาจารย์
พวกเพิ่นได้ครึ่งหนึ่งมันจ่ายครึ่งหนึ่งว่าซั่น
อืม
เรา82 28เรา
เอาแล้วเอามาแต่ไสแล้วคือถูกค่ะ
โอ้เราก็เฮ็ดไปตามภาษาเรา
<laughs> เอาแล้วคือเก่งแท้
เฮ็ดไปตามภาษาเรา
อืม
เราได้หยังว่าได้ใต้ดิน
โอ้ค่ะ
ได้ใต้ดิน
ค่ะ
กับลอตเตอรี่ว่าซั่น
อืม บางหนึ่งเราได้หลายปานใดล่ะคะพระอาจารย์
โอ้ได้ เราหาโตว่าซั่นเขาเจ้าจ่ายครึ่งหนึ่ง มันอั้นเขาเจ้าเลยให้ส่ำนั้น
ค่ะ เออลอตเตอรี่เพิ่นได้จักใบคะพระอาจารย์
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
ได้ใบหนึ่ง
อืมเพิ่นได้28ว่าติค่ะ
ได้28
โอ้เราก็ หมู่บ่ถูกเราก็ถูกคนเดียวแล้วเนาะ
เราหา728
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 ค่ะ
เราบ่ได้ตัวใดยังบ่ให้ลืมแล้วล่ะเดี๋ยวเราว่าเราได้28นะ
โอ
ยายมาขายลอตเตอรี่เราเว้าสู่ฟังนะ
้ ค่ะ <laughs> หมู่เขาบ่ถูกของก็ถูกผู้เดียวมานอยู่ผู้เดียวเนาะเราก็ได้ แล้วเอาพี่น้องก็มีส่ำนี้นะคะมื้อนี้44กับ86พระอาจารย์เรามักอันทั้งไปทั้ง8พุ่นแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์
มักไปทาง8
อืมค่ะค่ะพระอาจารย์ เอาเดี๋ยวจังใดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเขาหน่อยสิมาใหม่นะคะพระอาจารย์
จังว่าแม่
ค่ะขอบคุณพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแนวทางค่ะ จาก พระอาจารย์วัดป่านะคะมื้อนี้พระอาจารย์เราก็ได้ 44 แล้วก็86นะคะพี่น้องค่ะ 44 กับ 86 แต่ว่ามื้อนี้แอดก็สิเขียนกันไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์เรามีแค่ 44 กับ 86 แต่ว่าแอดเขียนกันไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนี่คือ 42 89 แล้วก็36นะคะ 42 มาจากไสพี่น้อง 42 มาจาก44 ตัวทากลับเนี่ยก็สิเป็น 42 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็89ก็มาจาก 86 แล้วก็36นี่ก็มาจาก 86คือกันเพราะว่า 8 กับ 3 ก็ตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไรพี่น้องก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากพระอาจารย์วัดป่า ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางจาก พระอาจารย์วัดป่านะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของพระอาจารย์นะคะ อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากพระอาจารย์วัดป่าค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ